อ๋อใช่สินี่มันเป็นของหวานนะมันก็ต้องมีแต่ผลไม้
อ๋อโอเค
มันของหวานหมด
สิ
อ๋อ
ของหวานนะ
โอเคกลัว เออ เอนจอยเอาอะไร เราจะลองกินของหวานหนึ่งถ้วย
เออ เอา
อ่า
เออ
อันนั้นอะไร What
เอาอันนู้นดีกว่า สีเข้มๆนี่นี่
นี่เหรอ
อันนี้
อืม
เอาอันนี้
This one แล้วพี่บอยก็กิน
พี่บอยกินอันไหนเหรอ
อ๋อ thank you
พี่บอยกินอันไหนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอยกำลังจะเลือก
พี่บอยเลือกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
อันนั้นเจนจอยไม่ได้เอานะ
มันมีแบบเย็นแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อเอ็นจอยชี้อันนู้นอีกอัน
แบบ
อ้าวเหรองั้นพี่กินเองก็ได้
นึงก็เอ็นจอยนึกว่าพี่บอยจะเอา
แบบเย็นกับแบบไม่เย็นนะ
พี่นึกว่าต้องจอยอ่ะ อ๋ออันนี้คือไม่เย็น
อืม
ถ่ายไว้
งั้นเอ็นจอยกินนี่ก็ได้
ไม่ไม่น้องจอยสั่งไป
อันนี้แบบไม่เย็น
ก็แค่ไม่ได้เลือกแค่เลือก ชอบ
เอาอันนี้แล้วกัน
เหมือนเดิมเหรอ
นี่ก็ได้ อันนี้
อันนั้นเหมือนกับเต้าส่วน
มันต้องสวยนะอันนั้นอ่ะ
เออ ไม่ลองอันนี้อยากให้ลองนี้จังเลย
this one อันนี้เหรอ
อันเนี้ย กินได้ป่ะ
อันนี้ก็ได้
ร้อนเย็น ฮะร้อนเย็น
ร้อนร้อน เย็นเจ็บคอไม่ไหวแล้ว อันนี้ถ้วยละหมื่นหนึ่งอ่ะสิบห้าบาท
อืมอันนี้มีกล้วยมีสารพัด
เรียกว่าอะไรไม่รู้ เรียกว่าอะไรไม่รู้ โรยมะพร้าวด้วย
ขนมก็แล้วกันขนมราดกะทิ อ่า
ว้าว
อ่า
Cho tôi đây là đá.
อืม
อ่า
เราใส่น้ำแข็งก็ได้นะบางคนก็ใส่น้ำแข็ง
แต่อันนี้ต้อง ให้ดูเนื้อนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้าง อืม
กล้วย
มีกล้วย
Không ngọt, không thích ngọt.
แอนมีมันด้วย แล้วก็มีผลไม้อะไรอย่างอื่นด้วย มีเม็ดสาคูด้วยอะไร
โอเคพอแล้วล่ะเดี๋ยวของเองจะจะเละนะ
โอเค ได้
Hả? Cảm ơn. Biết một ít này. Cái này là cái.